พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมารีวิวเครื่องประดับงานเพชรที่มาในดีไซน์ที่มีความเรียบหรูแล้วก็ดูดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ โดยเครื่องประดับชุดนี้นะคะ จะมีมาให้ครบทั้งชุดเลยค่ะ และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาเป็นสร้อยคอเพชรค่ะ โดยทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุล ประดับแต่งมาให้อย่างสวยงามเลยค่ะ และดีไซน์นี้นะคะหากสวมใส่ไปจะช่วยสร้างความอ่อนหวาน แล้วก็ความพลิ้วไหวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนเพชรนะคะ เราจะใช้เป็นเพชรสวิตค่ะ เป็นเพชรคัดมาให้อย่างดี และน้ำของเพชรนะคะ จะขาวใสไม่ติดเหลือง แล้วก็ไม่มีตำหนิใดๆเลยค่ะ เล่นไฟสวยระยิบระยับมากๆเลยนะคะ และตัวเรือนนะคะ เราจะถักทอสายมาให้อย่างดี เป็นระเบียบเรียบร้อย และก็แข็งแรงทนทานมากอีกด้วยค่ะ มาให้พร้อมกับงานตะขอที่สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆ ส่วนกำไลข้อมือนะคะ เราจะออกแบบมาเป็นกำไลในขนาด free size เลยค่ะ ประดับแต่งด้วยเพชรนะคะ ที่ออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุลให้ถึงสองดอกเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนจะมีความแวววาวนะคะ ใส่แล้วขับผิวมากอีกด้วย และวิธีการใส่ค่ะ เพียงบิดลงนะคะ ไม่ว่าจะบิดขึ้นหรือว่าบิดลงแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการรักษารูปทรงของกำไลของเราค่ะ ไม่ต้องง้างออกนะคะ เพราะถ้าหากง้างออกค่ะ จะทำให้กำไลของเราเสียรูปทรงได้นั่นเองค่ะ ส่วนแหวนวงนี้นะคะ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุลค่ะ จะมีความเรียบหรูแล้วก็สวยหวานมากๆเลยนะคะ ตัวเรือนหรือว่าก้านแหวนค่ะ ทางเราจะดีไซน์มาในขนาดที่บางๆ เพื่อช่วยปรับให้เพชรของเราค่ะโดดเด่น และการฝังเพชรนะคะ ทางเราจะใช้วิธีการฝังแบบจับหนามเตยค่ะ โดยการฝังเพชรแบบจับหนามเตยนี้ค่ะ จะช่วยชูให้เพชรของเราโดดเด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ และต่างหู ทางเราจะออกแบบมาในขนาดเล็กๆกระทัดรัดเลยค่ะ มาในดีไซน์ของดอกพิกุลนะคะ ประดับฝังด้วยเพชรสวิตอีกเช่นเคยค่ะ และวิธีการฝังเรายังคงใช้เป็นวิธีการฝังขอบแบบจับหนามเตย เพื่อชูให้เพชรของเราโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย